สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกันยายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมเป็นธาตุน้ำ ปัจจุบันสี่ดาบ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบร่มเย็น เป็นชาวราศีพิจิกที่มีคุณธรรมสูงมาก เรื่องสามเสาหลัก เรื่องประชาชนอยู่ในใจเป็นอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ งานล้วนๆค่ะคลิปนี้ที่ยอมทุ่มเทอย่างเหน็ดเหนื่อยมาตลอดก็เพื่ออนาคตของลูกหลานในวันข้างหน้า เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน งานทุกชิ้นที่คนทำดีคิด และได้ระดมทีมปฏิบัติงานอย่างสุดความสามารถนั้นไม่มีสิ่งใดเสียเปล่านะคะ ทุกงานเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจริง และมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในระยะยาว เพราะคุณเป็นผู้พิทักษ์ความเป็นธรรมเพื่อให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น พูดจริงแล้วก็ทำจริงอยู่เสมอ และเป็นคนที่ไม่ใช้อำนาจไปในทางที่ผิด ก่อนจะทำสิ่งใดก็จะนั่งสมาธิ นอนสมาธิในพื้นที่ส่วนตัว ปราศจากเสียงรบกวนจากภายนอก สำรวมกาย สำรวมใจตลอดเวลา มีการกำหนดลมหายใจอีกด้วยนะคะ ไม่มีจิตใจว้าวุ่นละค่ะ ระมัดระวังตัวตลอดเวลา เพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังต้องรอการแก้ไข แต่ยังขอใช้ระยะเวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดในการพิจารณาในแต่ละเรื่อง ต้องการให้ตกผลึกในการหาคำตอบก่อน จึงจะตัดสินใจ และการตัดสินใจต้องไม่ผิดพลาด นี่แหละค่ะ คนที่ไม่หูเบา วันหนึ่งได้เป็นใหญ่เป็นโต หรือวันนี้คุณเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว มันก็ไม่แปลกหรอกนะคะ เพราะสามเสาหลักแน่นปึก หนักแน่น บ้านเมืองสงบสุข ปลอดภัยประชาชนอย่างเราๆเนี่ยก็ต้องช่วยกันส่งกำลังใจ ส่งคำพูดดีๆ ให้ชาวราศีพิจิก และทีมงานมีกำลังใจในการสร้างความสงบสุข ร่มเย็นต่อไปนะคะ เพราะสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าค่ะ ชาวราศีพิจิกที่เข้าเกณฑ์ สิ่งที่คาดหวัง The Fool คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรมความสงบสุขร่มเย็น อยากออกเดินทางผจญภัย หาประสบการณ์แบบท้าทายที่แปลกใหม่บ้าง การลงพื้นที่ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ตามความเป็นจริง ได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติ สูดอากาศที่สดชื่น ตามป่า ตามเขาบ้าง อาจจะอยากเปลี่ยนบรรยากาศเพียงชั่วคราว เพื่อเติมแรงกายแรงใจให้กับชีวิต บางทีอยู่แต่ในที่ทำงานนานเกินไป อาจรู้สึกเบื่อก็เป็นไปได้ค่ะ จริงๆก็สามารถเดินทางไปได้นะคะ อนาคตอันใกล้อัศวินไม้มานะคะ หากอยากออกเที่ยวก็เดินทาง หรืออยากจะทำอะไรที่ดีก็ทำได้เลยนะคะ ในนี้ไม่มีเรื่องเดือดร้อน มีแต่ความสุขความสบายใจไม่เครียด แค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนก็แค่นั้น เมื่อแรงกายแรงใจดี คุณภาพงานก็ดีตามมา เป็นเรื่องปกติค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดหนึ่งถ้วย คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบสุข ร่มเย็น เห็นนกพิราบที่คาบก้านมะกอกไหมคะ ความงดงามอย่างเป็นเกียรติ ความนุ่มนวลที่อ่อนช้อย ความสงบเรียบร้อย สันติภาพบังเกิด การไม่ผูกพยาบาทต่อกัน แถมมีน้ำใจให้กันอย่างล้นเหลือ ความเบิกบาน ร่าเริง การเป็นมิตรที่ดีต่อกัน จิตใจเนี่ยร่มเย็น ถูกบรรจุอยู่ในหนึ่งถ้วย ที่งดงามนี้นะคะ คุณจะได้ประโยชน์ที่ดีจากการได้ออกเดินทาง เช่น 1. ได้ประสบการณ์ใหม่ที่ดีกับตนและคนรอบข้าง เพราะเมื่อได้ออกมาเจอกับสิ่งแวดล้อมภายนอกทำให้เกิดจุดเริ่มต้นใหม่ของความคิด ความรู้สึกในจิตใจ แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับงานได้ เพื่อความสงบร่มเย็น 2. เกิดมิตรภาพใหม่ เกิดความสัมพันธ์ที่ดีใหม่ๆในหมู่คณะ เหมือนได้ละลายพฤติกรรมนะคะ ได้ระบายความในใจที่มีต่อกัน ได้ชำระล้างสิ่งอัปมงคล หรือความอึดอัดต่างๆ ที่สะสมมาอย่างยาวนาน สุดท้ายคุณจะได้รับความสุข ความสดชื่นนะคะ ได้รับการเติมเต็มในชีวิตอย่างสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือผลแห่งการทำดีอย่างบริสุทธิ์ใจของคุณที่ทำโดยไม่เคยคาดหวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย กันยายนก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับผลตอบแทนจากการที่ได้ทุ่มเทและเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอด เป็นเงินจากค่าเสี่ยงภัยก็ได้ค่ะ ด่านหน้าผู้เสียสละทั้งหลาย อนาคตอันใกล้อัศวินไม้ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรมความสงบสุขร่มเย็น ออกเดินทางด้วยความร่าเริงเลยล่ะค่ะ พร้อมบุกพร้อมลุยไปข้างหน้า มีความกระตือรือร้นสูงมาก เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด คล่องแคล่วว่องไว รอบรู้ในสิ่งที่ตนถนัดเป็นอย่างดี และพร้อมเพิ่มพูนความรู้ ความชำนาญอยู่เสมอ ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ แล้วคุณทำสำเร็จในการร่วมสร้างความสงบร่มเย็น จากที่มีแต่ความแข็ง แห้งแล้ง จะทำสิ่งใดก็เติบโตยากมาก ปัจจุบันนี้ไม่มีแบบนั้นแล้วนะคะสิ่งที่ชาวราศีพิจิกคนทำดีได้คอยปรับปรุง คอยพัฒนาอยู่เสมอ คุณรอดูความสำเร็จในอนาคตได้เลยนะคะ สรุปราชินีเหรียญ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบสุข ร่มเย็น ยังต้องนั่งดูแลความมั่นคงอยู่ค่ะ ลุกออกจากเก้าอี้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นแพะเนี่ยจะผุดขึ้นมามากมายเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าคุณยังอยู่ดูแลอยู่เรื่องแพะจะเป็นตำนานไปเลยนะคะ ในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ สร้างสิ่งแวดล้อมใหม่ การปฏิบัติงานอย่างจริงจังในแต่ละด้านที่ชาวราศีพิจิกคนดีทำมาอย่างสม่ำเสมอกำลังไปได้สวยและสมบูรณ์มาก ความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน ความปลอดภัยร่มรื่น สงบร่มเย็น ความอบอุ่น ความโชคดีต่างๆกำลังเข้ามาหาในไม่ช้านี้นะคะ จากอัศวินไม้ กลายเป็นราชินีเหรียญ จากแห้งแล้งกลายเป็นสมบูรณ์ จากคนด่าเยอะๆ กลายเป็นคนให้เกียรติ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมอย่างกว้างขวางด้วยนะคะ เป็นที่ยอมรับเป็นที่อบอุ่นใจของคนและสัตว์ เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆ ในบริเวณที่คุณอยู่ เดือนกันยายนนี้ก็เรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรหนักสำหรับคุณเท่าไหร่ ตอนนี้คงที่แล้วก็อยู่ตัวแล้วล่ะค่ะ มันนั่งดูแลรักษาใส่ใจรายละเอียด คอยส่งเสริมต่อไปนะคะ เพื่อความเป็นธรรมความสงบสุขร่มเย็นนะคะ ส่วนคนทำลายสามเสาหลัก ทำลายประชาชนผู้บริสุทธิ์ หรือคนเห็นแก่ตัว เอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควร สันติภาพบังเกิดแล้วล่ะค่ะ จะเดินทางไปหลอกใครให้ตกเป็นเหยื่อก็ยากมากแล้วนะคะ เวลานี้แต่ละพื้นที่เขาก็ล้อมกรอบป้องกันเป็นอย่างดีมุ่งหน้าไปหาความเจริญที่มั่นคงแบบยั่งยืนกันหมด ชาวราศีพิจิกในส่วนนี้จึงได้แต่ทำใจยอมรับความเป็นจริง โดนเทอย่างโดดเดี่ยว เคว้งคว้างอยู่อย่างสงบเพียงลำพัง และที่พึ่งทางจิตใจของตนเพียงเท่านั้นเองละค่ะพิจิกที่ดีเขาตั้งใจทำดีมานานแล้วนะคะ เขาก็ต้องได้รับผลที่ดี แต่พิจิกที่ไม่ดีเคยได้รับแต่ผลประโยชน์ที่ดี วันนี้ก็ถึงทางตันแล้วล่ะค่ะ และผลของการกระทำก็มาเยือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขยับไปทางไหนไม่ได้เลยล่ะค่ะ นกพิราบกับก้านมะกอกเนี่ยก็มานั่งแช่รอคุณนานมากแล้วนะคะ ยอมแพ้ได้อย่างเดียวจริงๆ และปรับตัวให้เข้ากับสภาพความเป็นจริง อยู่อย่างธรรมชาติที่เรียบง่าย ส่วนความหรูหราความสะดวกสบายต่างๆ พวกข้าวของเครื่องใช้ที่ราคาแพง แทบจะอยากเทขายให้หมดเพราะคุณคาดหวังเดอะฟูลไม่อยากจะเอาสิ่งใดติดตัวไปเลยนอกจากเงินอยากไปเริ่มใช้ชีวิตใหม่ อยากทำอะไรตามใจตัวเอง อยากเป็นอิสระ อยากมีความสนุกสนาน ทุกวันนี้เครียดมาก โดนจำกัดทุกอย่าง มันเกิดความทุกข์มากกว่าสุข คนที่ทำลายสามเสาหลักก็ควรยอมรับผลของการกระทำนะคะ แล้วทำตามขั้นตอนของกฎหมายให้เรียบร้อย พิจารณากันด้วยเหตุผลจะดีกว่า เพราะถ้าจะหนีต้องหนีตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วไม่คิดถึงครอบครัว กับญาติพี่น้องบ้างเหรอคะ ว่าต้องแบกรับอะไรบ้าง นับจากนี้หรือจะขนทัพไปกันหมด ก็ไม่ทราบนะคะงานนี้ เพราะยานพาหนะของคุณเนี่ยพร้อมออกตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ แต่ถ้ายังมีเกียรติและศักดิ์ศรีอยู่บ้าง ก็ประกาศกันไปเลยนะคะ ว่ายอมแพ้หมดหนทาง ไม่ทำลายแล้ว จะเปลี่ยนเป็นผู้ที่ส่งเสริมและรักษาไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับความเท็จหรือการกระทำต่างๆ ในเชิงทำลายอีกต่อไปแล้ว ขอรับผิดชอบต่อสังคมทั้งหมดที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ขอรับผลของการกระทำตามกระบวนการกฎหมาย เด็กรุ่นใหม่ห้ามเอาไปเป็นแบบอย่างเด็ดขาดเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องอะไรล่ะ จะพูดให้เสียฟอร์ม ไปใช้ชีวิตอิสระที่อื่นดีกว่า ก็ตามใจนะคะ แล้วแต่เลือกเลยค่ะ ยังไงโลกก็เล็กกว่าจักรวาลอยู่แล้ว และไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลก ทุกที่ก็จะมีนกพิราบคาบก้านมะกอกอยู่เต็มไปหมด นั่นก็คือสันติภาพที่งดงาม ความจริงถูกเปิดเผยอย่างกว้างขวาง ไม่สามารถถูกบิดเบือนหรือถูกทำลายได้อีกต่อไป เพราะเขาแข็งแกร่งมาก ในการรวมพลังสามัคคีสร้างชาติ เพื่อสร้างโลกความเป็นธรรมให้สงบสุขร่มเย็นเกิดขึ้น ส่วนคนเห็นแก่ตัวเอาเปรียบผู้อื่นจนเกินควร ก็ต้องลดละเลิก ควรที่จะคืนประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมบ้าง ในวันที่ยังมีโอกาสทำได้ ความพอดีเป็นสิ่งสำคัญใช้ได้กับทุกเรื่อง เพราะจะไม่มีผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเรา ถ้าเรายังอยู่ในทางสายกลางนะคะ เพราะฉะนั้นคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพ เราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ